ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นไผ่มังกรทองค่ะทุกคน นี่คือไผ่มังกรทองนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นไผ่ญี่ปุ่นค่ะกำลังออกหน่อสวยงามเลยนะคะ นี่คือไผ่ญี่ปุ่นนะคะ ไผ่ญี่ปุ่น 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 ส่วนต้นนี้เป็นไม้แหย่แย้ค่ะ ลักษณะใบลักษณะหน่อก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่หน่อของ เอ่อ ไผ่ญี่ปุ่นเนี่ยหน่อจะสั้นกว่าใบจะเล็กกว่านะคะ ถ้าเทียบกับ เอ่อ หน่อของ ไม้แย่ๆหน่อจะยาวกว่าใหญ่กว่า แล้วก็สูงกว่า ใบก็จะใหญ่กว่าค่ะ อันนี้บอน นางไหมนะคะ บอนสีนางไหม ต้นใหญ่มากเลยนะคะทุกคน กลุ่มนี้ก็เป็น ว่านเทวบุตรหรือไม้แย่ๆนะคะ ที่จะพาทุกคนไปดู กวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ที่เรา มีตอนนี้ ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่คือต้นที่เป็นต้น เอ่อ ต้นอ่อนหรือว่าต้นเล็กๆของกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ลักษณะใบก็จะแบบนี้ค่ะ กิกกี้เห็นต้นเล็กกิกกี้ก็เปรียบเทียบได้นะคะ เพราะว่า เอ่อ เริ่มจะเรียนรู้แล้วก็ศึกษานะคะ และที่สำคัญเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ก็ เห็นจากต้นจริงนะคะ เห็นจากต้นจริงแล้วก็เปรียบเทียบจากต้นจริง ดังนั้นเนี่ยก็จะชัดเจนนะคะ จากคำบอกเล่าบอกต่อๆกันมาเนี่ยกิกกี้ว่าไม่สู้กับที่เราเห็นต้นจริงแล้วก็ได้เปรียบเทียบได้สังเกตนะคะ ก็น่าจะชัดเจนมากกว่าค่ะ นี่คือต้น เล็กๆของ กวัก พระพุทธเจ้าหลวงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออยู่แค่นี้ค่ะทุกคน ใครที่ไปเจอตามร้านนะคะ หรือว่าไปเจอ ตามบ้านที่คุณยายคุณย่านะคะ รุ่น คุณยายปลูกไว้นานๆเนี่ยก็ ลองขอแบ่ง มาปลูกนะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้หายาก ราคาก็ค่อนข้างสูงด้วยนะคะ ที่บ้านกิกกี้ก็ขายแบบหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ หวงแค่ไหนก็ต้องแบ่งปันค่ะ เพราะว่า คิดว่าตัวเองน่าจะดูแลแล้วก็เลี้ยงได้นะคะ ส่วน คนที่สั่งซื้อจากที่บ้านกิกกี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น รุ่นคุณแม่ รุ่นคุณยายนะคะ ที่อยากจะ ได้มีโอกาสได้ปลูกกิกกี้ก็พร้อมแบ่งปันจนหมดกระถางเลยนะคะ ถามว่ารักไหมก็ตอบได้เลยค่ะว่าเป็นต้นไม้ที่รักมากๆเลยค่ะสำหรับกวักพระพุทธเจ้าหลวงแล้วก็หวงที่สุดนะคะหวงแค่ไหนก็ต้องแบ่งปันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ